กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนัทคุงเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะ ในแมป Roller Coaster นะครับ หรือว่าแมปรถไฟเหาะนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนของผมนะฮะนี่สวัสดี <laughs> แต่ว่าเราไม่สามารถพูดกันได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ โทรศัพท์เพื่อนผมเนี่ยเวลาโทรแล้วเขาแหลกนะครับ ผมก็เลยโอเค ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวค่อยให้เขาตามผมมาแล้วกันนะฮะ เนาะ มันจะเป็นแบบยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปนะครับ ก็แมปนี้นะฮะ คนสร้างเขาก็น่าจะ เอิ่ม Welcome to a remix นะฮะ แล้วก็ made by เออ อะไรสักอย่างนั่นแหละ อ้าว แบตหมดอีก <laughs> follow me Twitter เนี่ย อย่าลืมไปกดติดตามหรือ follow Twitter เขาด้วยนะ พอดีผมไม่ได้เล่น Twitter นะฮะ มันรู้สึกว่ามันจะมืด เดี๋ยวผมปรับเวลาแป๊บ โอเค รู้สึกว่ามันจะมืด อันนี้ go to play to start ไป Death Row เส้นทางแห่งความตายหรือยังไง นี่ play นี่ info วิธีการเล่น N N คือจบ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เฮ้ย เดี๋ยวไปผิดทาง <laughs> มันต้องไปทางนี้ อ่า ตรงนี้คือ โอ้ มีกระโดดด้วย ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ กระโดดเข้าไป ผมมีหมวกด้วย อ่ะ ใส่หมวกหน่อย ใส่หมวกก่อน โอเค เท่ <laughs> ไปยัง ไปครับ อ่ะ ไป ขึ้นไปก่อนเลย ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน เออ ขึ้นไป เออ เอาไป <laughs> ถอย เอา เอา <laughs> ก็ โอเค ไป เออ นั่นแหละ แล้วก็ เออ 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ครบ ไปแล้ว ไปโน่นแล้ว ผมไว้อย่างนี้ แล้วก็ ไปเลย รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันจะมีบั๊กของเรื่องรถไฟนะครับ มัน นู่นเขาไปนู่นแล้ว ผมยังไม่ถึงไหนเลย โอ้ my god ไป ชิปเปกแล้ว ผมอยู่คนละทิศคนละทางกับเขาเลย ไม่เป็นไรฮะ อู้ ว้าว โคตรสวย เนี่ยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ไม่ใช่ เวอร์ชันนี้มันจะเป็นบั๊กๆของรถไฟหน่อยนะครับเนี่ย เวลาผมแหงนขึ้นเนี่ยเห็นป่ะ รถไฟแม่งบังเต็มหน้าเลย นะ มันจะบั๊กๆหน่อย เดี๋ยว โอ้โห มืดตึ๊บเลย แล้ว อืม โอ้โห โอ้ย มันมองไม่ถนัดอ่ะ มันมีไอ้เนี่ย มันมาบังหน้าผมอะ นู่น โอ้ย <laughs> มัน เออ อือหือ โอ้ สวยแล้วเนี่ย โอ้โหโห เนี่ยผมแหงนขึ้นข้างบนไม่ได้แหงนขึ้นข้างบนแล้วมันบั๊กอะ เนี่ยมันบั๊กรถไฟอย่างเงี้ยแล้วจะดูอะไรถนัดเลยเนี่ย โอ้ ชุดแบบเอ้ยไม่ใช่มันเหมือนชุดแบบ เอออธิบายไม่ถูกชุดคนอีสานน่ะเออชุดกวนส้นตีนหน่อยอะ อ๋อ อืม โอ้ โอ้มืดตึ๊บเลยใครไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับนี่สว่างแล้วรู้สึกว่า shader ผมจะแสบตามากนะครับผมเนี่ยผมยังแสบตาเลยมองข้างหลังก็บั๊กมันต้องมองข้างหน้าแล้วก้มอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เอ๊ะใช่ปะ เออแต่ว่ามองข้างหลังมันต้องก้มแบบก้มมากๆอ่ะมันได้มองแต่ข้างหน้า ข้างๆก็บั๊กหน่อยนะ โอ้โหทางนี้สวยอ่ะโอ้ตรงนี้น่าทำปกคลิปว่ะ โอ้สวยสวยสวย อือหือเขียวอีเลยมันเขียวหรือมันฟ้าวะ resource pack ผมโดนผมมองไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหคนสร้างเอ้ย <laughs> เขาไปนู่นแล้ว สีมันต้องแบบว่าโอ้โห อืม เฮ้ยนี่มันมันยาวจังเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยฮะ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วแต่โอ้โหตรงนี้ก็สวยตรงนี้น่าทำปกคลิปเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ทำปกคลิปใหม่ แล้วที่โอ้โอ้อะไรวะอ๋ออ๋ออ๋อ what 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 the fuck ไหนอ๋อมันเป็นทางหมุนอู้ หูสวยเอ้าดูโอ้ยดูดูไม่ทัน โอ้วนกลับไปทางเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาทำวนกลับมาหรือว่าสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ แต่คนต้องขยันมากอ่ะ อ่าจบแล้ว ลงโอเคทุบ Are you Desi Take some ไม่รู้เหมือนกัน Nope. Thank you for reading เอ้ย sliding หรืออะไรนั่นแหละ This is my last map so no โอเค อย่าลืมไปกด follow Twitter เขาด้วยแล้วกันนะครับ ทางนี้ทางนี้นี่คืออะไร Emergency Shortcut คืออะไรวะ ลองดูซิ ว่าเอ๊ะเมื่อกี้อ่านป้ายว่าอะไร What เอ๊ะเมื่อกี้ป้ายว่าอะไรอ่ะผมว่าไม่ทันไซโยนาระบายบาย <laughs> โอเคเออต้องไปทางนี้แหละนะครับ อ่ะชิปเป่งละ ทางเนี้ยผมไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ทางซ้าย ฮัลโหลโอ้ ผิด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 ทางซ้ายผิด เมื่อกี้ผมต้องเอ่อทางขวา ไม่ทางขึ้น เอ้า เดี๋ยวนะ ขวาเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้หมู <laughs> มันเจอหมูด้วยทางขึ้นอีกแล้วตรงไปก่อน เอาทางขึ้น อ่ะขึ้นโอ้ แล้วก็ลง แล้วก็เลี้ยวแล้วก็ไปอย่างนี้ กลับไปทางเดิมป่ะเนี่ยเออเหมือนจะกลับมาทางเดิมเอ้ยไม่หรือเปล่า เนี่ย เอ้า เอ้ากวนกลับมาทางเดิม
Nope.
<laughs> วนกลับมาทางเดิมทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วมาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้แต่เจอหมูอีกแล้ว นวลทางเดิม เมื่อกี้ผมขึ้นใช่ไหมผมขอตรงไป อย่างนี้ อย่างนี้ อ่าแล้วก็มีทางแยกไปทางไหน ไปทางไหนนำเลย อ๋อทางขวาโอเค เหมือนเหมือนเหมือนคุยด้วยกันนะเออเหมือนเหมือนเปิดไมค์คุยกันนะแต่ จริงๆไม่ใช่นะไม่ได้โทรไม่ได้กันเลยโอ้ ขึ้นอ่านำไปนำนำนำ เอ้าทางตันวัด มีอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเจอเขาวงกตอีกแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม เมื่อกี้วิ่งทางนี้แล้วกัน ใช่ป่ะเนี่ย เอ้าทางขึ้น โอเคโอเคขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นแล้วก็ขึ้น อ่าแล้วก็ลงทางนี้ เออ ขึ้นขึ้นลงลง เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว What เอาแล้วก็ขึ้น แล้วก็มาเจอทางเดิม <laughs> อะไรวะ โอเคคุณผู้ชมผมหามาเป็นเกือบชั่วโมงแม่งเอ้ยเจอแล้ว เจอสักทีอะไรอะ Play it again เอ้า เอาแล้วจะออกยังไงอะ Yeah you finish the ใช่ป่าวะ Go back to lobby ใช่ไหมเนี่ยมันให้ play it again เฮ้ยเฮ้ย go มานี่มานี่ ไปขึ้นไป ขึ้นไป เออ ไปด้วย ไป กดไปดิ กด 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 มึงกดดิ เฮ้ย โอเค เออเออโอเค กดขึ้น กดค้าง โอเค อืด อืด โอ้ย โคตรอืด โอ้ อืด โอ้โห มืดตึ๊บเลย อืม เอาไปนู่นละ เอ๊ะ มันถูกทางหรือเปล่า มันบอก Play it again น่าจะกลับมาเล่นใหม่ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ป่าวะ อ๋อ นี่ไงจำได้แล้ว นี่ไง The End อ๋อ นี่ไงป้ายกลับ เออ เนี่ยนะป้ายตอนที่ผมมาครั้งแรกอะป้ายความว่า End อ๋อ แล้ว Death Row เส้นทางแห่งความตาย Death Row คืออะไร เดี๋ยวอันนี้คือป้ายอะไร Go Stay อะไรไม่รู้อ่ะ เออ Hey there have a way to go กูไม่รู้ กูแปลไม่ออกอ่านเฉยๆ Dream Death Row เอ้า คืออะไรวะ มัน มันไม่มีอะไรอ่ะ เออแต่มันแสงมันสลัว มันน่ากลัว น่ากลัวไงไม่รู้นะ เออ เอาออกมาออกมา น่ากลัวว่ะ <laughs> นี่แมปรถไฟเหาะหรือแมปรถไฟผีสิงเนี่ย โอ้ตอนคืนแล้วด้วย คุณผู้ชมดูพระจันทร์ดิครับ เจ็บแล้ว ดูสิ สวยงามมาก นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเล่นอีกรอบอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> สเลนด้วยนะ